มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 213 ได้สิทธิ์เข้าร่วม 3 ปีให้หลัง หมอกบนยอดเขาสุดปลายเทพ จางหายทีละน้อย ฝูงวานรส่งเสียงร้องอยู่หลายครา ชายหนุ่มแซ่หยวนเดินลงจากยอดเขามาถึงบ้านไม้หลังนั้น เรียกหาว่า ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ สมควรตื่นแล้ว ชั่วครู่ให้หลัง ประตูไม้ถูกผลักเปิดออก กู้ชิงเดินออกมา เห็นแววตาของเขาสงบนิ่ง ยามกระพริบตา คล้ายประกายกระบี่วูบขึ้น จากนั้นหายวับไป ชายหนุ่มแซ่หยวนตื่นตระหนกยิ่ง ครุ่นคิดว่า ศิษย์พี่ใช้เวลาเพียง3 ปีก็ทะลุทะลวงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง นับว่าร้ายกาจยิ่ง ดังนั้นกล่าวอย่างจริงจังว่า ขอแสดงความยินดีต่อศิษย์พี่ กู้ชิงกวาดตามองเขา พบว่า3 ปีนี้เขาก็มีความรุดหน้า ใกล้จะเข้าสู่ขอบเขตขั้นไร้สิ่งปิดกั้น ต้องยิ้มพลางลูบคลำศีรษะของเขาคราหนึ่ง เขามองดูหมอกในดงไม้ที่กระจายหายทีละน้อย ถามว่า หมอกจางหายแล้ว ชายหนุ่มแซ่หยวนกล่าวว่า เมื่อปลายฤดูหนาว ก็มีวี่แววจางหาย งานชุมนุมเหมยในปีนี้จัดขึ้นตามกำหนด งานชุมนุมเหมยเมื่อจัดขึ้นตามกำหนด บ่งบอกว่า หมอกเย็นเยียบบนทุ่งหิมะกำลังจะจางหายเช่นกัน เมื่อนึกถึงอาจารย์ ซึ่งอยู่ที่ทุ่งหิมะอันไกลโพ้น ไม่ทราบเป็นตายร้ายดียังไง ความปิติยินดีก็ถูกความหวาดหวั่นพรั่นกลัวเข้าแทนที่ เมื่อกลับถึงยอดเขาเข้าสู่ส่วนลึกของถ้ำ มองดูประตูศิลาที่ปิดลง ร่วงรู้ถึงขบวนพยุหะที่จัดตั้งไว้ กู้ชิงต้องเกิดความลังเลเล็กน้อย เขาเป็นศิษย์ของยอดเขาสุดปลายเทพ ย่อมมีวิธีสลายค่ายกล ปัญหาอยู่ที่ ตนเองสมควรทำเช่นนี้หรือ ชายหนุ่มแซ่หยวนกล่าวว่า ท่านเจ้าสำนักมีคำสั่งว่า ท่านอาจารย์ฝึกฝีมือถึงขั้นสำคัญ ห้ามไม่ให้ผู้ใดรบกวน กู้ชิงใจหายวาบ กล่าวว่า ใกล้เข้าสู่ขอบเขตขั้นท่องไพรสณฑ์หรือ ชายหนุ่มแซ่หยวนผงกศีรษะรับ กู้ชิงบังเกิดความปีติยินดี จากนั้นหวนนึกถึงเหตุการณ์ผ่านไปนานปี อาจารย์ที่ทุ่งหิมะคง เขาเพียงคิดไปชมดู พร้อมกันนั้นหวังว่าสามารถนำโครงกระดูกของอาจารย์กลับมา หากว่าจ้าวล่าเยี่ยเห็นภาพนี้ ยามเศร้าเสียใจจะกระทบถึงความรุดหน้า ดังนั้นไม่นึกถึงเรื่องนี้อีก เพียงถามว่า การชุมนุมสืบทอดกระบี่จะเริ่มขึ้นเมื่อใด ชายหนุ่มแซ่หยวนตอบว่า อีก7 วันให้หลัง กู้ชิงกล่าวว่า ส่งสารถึงยอดเขาเสวยสุข พวกเราจะเข้าร่วม ป่าหินสูงหลายร้อยวา แทงทะลุเมฆหมอก ชี้ไปยังท้องฟ้าสีคราม บริเวณหน้าผาเต็มไปด้วยผู้คน มีแต่แท่นหินของยอดเขาสุดปลายเทพที่เงียบเชียบ มีเพียงกู้ชิงกับชายหนุ่มแซ่หยวน ที่เหนือความคาดหมายคือ บนแท่นหินของยอดเขาสองลืมเลือน ไม่มีเงาร่างของกวาหนันซาน ทั้งไม่มีกู้หานกับหม่าหัว ชายหนุ่มแซ่หยวนสังเกตเห็นสายตาของกู้ชิง จึงกล่าวเบาๆว่า ฟังว่าพวกมันกักตนบำเพ็ญเพียร ข้าพเจ้าคาดเดาว่าสืบเนื่องจากเรื่องเมื่อ3 ปีก่อน กู้ชิงผงกศีรษะรับ ไม่กล่าวอะไร หลุมพรางนั้นเป็นยอดเขาสองลืมเลือนนัดแนะกับลั่วไหวหนัน หลิวสือซุ่ยค่อยมีโอกาสลงมือ ภายหลังเหตุการณ์เจ้าสำนักเขาเขียวเดินทางไปยังภูเขาหวินเมิ่ง อธิบายบอกกล่าวเรื่องนี้ต่ออีกฝ่าย แต่ยอดเขาสองลืมเลือนต้องจ่ายค่าตอบแทนต่อการตายของลั่วไหวหนันอยู่บ้าง พร้อมกับเสียงประกาศของผู้อาวุโสยอดเขาเลิศจริยาฉืออั้น การทดสอบกระบี่ของสำนักเขาเขียวเริ่มต้นขึ้น กู้ชิงเอาชนะคู่ต่อสู้หลายคน ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการช่วงชิงทางมรรควิถีของงานชุมนุมเหมย เขาความจริงเป็นเด็กรับใช้บนยอดเขาสองลืมเลือน เวลาผ่านไปหลายปี ความสำเร็จในเชิงกระบี่กลับรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ที่สร้างความตื่นตระหนกแก่เหล่าอาจารย์ประสาทวิชาก็คือ ที่เขาใช้ออก ไม่ใช่เคล็ดกระบี่ก้าวตายของยอดเขาสุดปลายเทพ หากเป็นเคล็ดกระบี่สืบทอดฟ้า เคล็ดกระบี่สืบทอดฟ้าเป็นยอดวิชาของยอดเขาประกายฟ้า กู้ชิงเรียนรู้ได้ยังไง สายตาหลายคู่กวาดมองไปบนยอดเขา ไม่ทราบว่าอีกสักครู่จะบังเกิดซุ้มเสียงดังมาหรือไม่ ป่าหินที่จัดงานชุมนุมสืบทอดกระบี่ จัดขึ้นที่ยอดเขาประกายฟ้า บนยอดเขาประกายฟ้า เงียบสงบ ฉืออั้นพลันถามว่า ท่านเข้าสู่ขอบเขตไร้สิ่งปิดกั้นเมื่อใด คำพูดพอบอกกล่าว อาจารย์ประสาทวิชาและศิษย์ของยอดเขาต่างๆ เกิดความปั่นป่วนขึ้นมา จ้าวล่าเยี่ยยังพอทำเนา นางเพาะสร้างมรรควิถีตามธรรมชาติ จิงทิวยังพอทำเนา เขาเป็นกายกระบี่แรกธรรมชาติ แต่กู้ชิงดูไปพื้นเพธรรมดา ไฉนมีความสำเร็จถึงเพียงนี้ เมื่อ20 วันก่อน กู้ชิงตอบเสียงราบเรียบ ฉืออั้นมองดูเขา เงียบงันเนิ่นนานจึงกล่าว ไม่เลวอยู่ ต่อจากนั้นเป็นชายหนุ่มแซ่หยวน เขายังอยู่ในขอบเขตขั้นรองรับจิต เห็นแน่ชัดว่าจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตไร้สิ่งปิดกั้น แต่ยังอยู่ห่างช่วงใหญ่ เมื่อเปรียบเทียบกับศิษย์อายุเยาว์รุ่นเดียวกัน ความสำเร็จขั้นนี้ถือว่าไม่เลว แต่ว่าเขามาจากยอดเขาสุดปลายเทพ เหล่าอาจารย์ประสาทวิชาพอเข้าใจความจริงข้อนี้ ล้วนรู้สึกโล่งอก ดูท่ายอดเขาสุดปลายเทพไม่ได้สืบทอดบารมีของอาจารย์อารุ่นปู่ ด้านความสำเร็จขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ตามเหตุผลด้วยความสำเร็จของชายหนุ่มแซ่หยวนในตอนนี้ ยากจะเอาชัยศิษย์ร่วมสำนัก ได้สิทธิ์เข้าร่วมช่วงชิงทางมรรควิถีในงานชุมนุมเหมย แต่ว่าวันนี้เขาโชคดียิ่ง รอบแรกเขาเผชิญกับศิษย์น้องอี้ซาน รอบที่สองเขาเผชิญพบกับศิษย์ของยอดเขาเสวยสุข จากนั้นผ่านการต่อสู้สามารถเอาชัยอีกฝ่าย รอบที่สามเขาเผชิญกับเหลยอี้จิง เหลยอี้จิงขอสละสิทธิ์ กู้ชิงยืนอยู่บนหน้าผา ทราบว่าความโชคดีของชายหนุ่มแซ่หยวน เป็นแผนการของยอดเขาเลิศจริยา บนยอดเขาประกายฟ้า ศิษย์น้องอี้ซานส่งพวกเขาออกเดินทาง กู้ชิงกล่าวกับนางอยู่หลายคำ จากนั้นคุมกระบี่จากไป เขาเหลียวหน้ามอง เห็นนางกับชายหนุ่มแซ่หยวนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หันหน้าเข้าหากันและไร้วาจา ต่อจากนั้นศิษย์น้องอี้ซานคล้ายร้องไห้แล้ว สร้างความแตกตื่นลนลานแก่ชายหนุ่มแซ่หยวน คิดเช็ดน้ำตาให้กับนาง แต่ไม่ทราบสมควรใช้แขนเสื้อหรือใช้มือดี กู้ชิงยิ้มเล็กน้อย มองดูยอดเขาสุดปลายเทพที่อยู่ใต้แสงสีสนธยา รอยยิ้มสลายคลายทีละน้อย เขาคุมกระบี่ลงบนยอดเขาสุดปลายเทพ เดินเข้าสู่สวนลึกของถ้ำ มองดูประตูศิลาที่ปิดลง นึกอธิษฐานในใจ โปรดวางใจ ขอเพียงโครงกระดูกของอาจารย์ยังอยู่ เราต้องนำกลับมาให้จงได้ ครั้งนี้ศิษย์สำนักเขาเขียวที่เดินทางมายังเทพธานีเข้าร่วมงานชุมนุมเหมยมีจำนวนน้อยกว่าครั้งก่อน อาจบางทีผู้นำขบวนในปีนี้ไม่ใช่ผู้ครองยอดเขาเฉิดโฉมหนันว่าง ดังนั้นไม่มีผู้ติดตามมากเกินไป ทั้งไม่คุมกระบี่เหินหาว หากโดยสารเรือกระบี่แทน เรือกระบี่แหวกฝ่าปุยเมฆขึ้นเหนือไป กลายเป็นจุดสีดำเล็กๆจุดหนึ่ง กู้ชิงเหลียวดูทะเลเมฆทางด้านหลัง เห็นยอดเขาต่างๆของเขาเขียวกลายเป็นเรือโดดเดี่ยวกลางทะเลเมฆ คล้ายกับเจ้าล่าเยี่ยครั้งก่อน นึกถึงทุ่งหิมะนอกเมืองสีขาว ชายหนุ่มแซ่หยวนตบไหล่ของเขา ที่แท้อาจารย์ประสาทวิชาที่นำขบวนมากำลังให้โอวาท กู้ชิงมองดูเงาร่างผอมสูงที่ตรงหน้า ต้องเพ่งตามองเป็นพิเศษ ผู้นำขบวนมาในปีนี้เป็นผู้ครองยอดเขาแต่กาลก่อน ฟางจิ่งเทียน จิ่งจิ่วกับเจ้าล่าเยี่ยไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องราวของฟางจิ่งเทียน เป็นกู้ชิงบังเกิดความตื่นตัวเอง ตระกูลกู้เป็นตระกูลใหญ่ ล่วงรู้ความลับของยอดเขาทั้งเก้า ตอนนี้กู้ชิงเป็นเป้าหมายสำคัญที่ตระกูลกู้บ่มเพาะ ย่อมทราบเรื่องราวมากมาย ฟางจิ่งเทียนเป็นศิษย์อันดับสี่ของไท่ผิงจินหยิน แต่ไม่ว่าเจ้าสำนักเขาเขียวหรือผู้รักษาวินัยกระบี่หยวนฉีจิ้ง ล้วนไม่ใกล้ชิดเท่าใด น้อยครั้งจะไปมาหาสู่กัน ผู้ครองยอดเขาแต่กาลก่อนผู้นี้เก็บเนื้อเก็บตัว หรือกล่าวได้ว่า ธรรมดาทั่วไป เขามีความสำเร็จถึงขั้นทลายภพ หากเข้าสู่ทางโลกถือเป็นผู้เข้มแข็งท่านหนึ่ง แต่เมื่ออยู่ในยอดเขาทั้งเก้าไม่โดดเด่นสักเท่าใด แต่ผู้อาวุโสตระกูลกู้กระตุ้นเตือนเขาต้องให้ความสำคัญกับฟางจิ่งเทียน กู้ชิงถามถึงเหตุผล ผู้อาวุโสตระกูลกู้เพียงบอกว่า ยอดเขาทั้งเก้าของเขาเขียวล้วนอยู่ที่ยอดเขาเลิศจริยา